วัสดุอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะครับ ก็จะมีโคลน เหล็กกระทุ้ง ช้อนตัก เกียงเหล็ก และไม้วัดนะครับ วางแผ่นเหล็กลงกับพื้นราบ ใช้ช้อนตักคอนกรีตใส่ลงในโคลนโดยแบ่งเป็นสามชั้น แต่ละชั้นมีปริมาณเท่าๆกัน ชั้นที่หนึ่ง กระทุ้งด้วยเหล็ก ยี่สิบห้า ครั้งนะครับ ในการกระทุ้งต้องกระทุ้งให้ทั่วพื้นที่ ใส่คอนกรีตชั้นที่สอง กระทุ้งให้ทะลุถึงคอนกรีตชั้นที่หนึ่งเล็กน้อย ใส่คอนกรีตชั้นที่สาม ให้พ้นขอบจนเต็มแล้วกระทุ้งให้ทะลุคอนกรีตชั้นที่สองเพียงเล็กน้อย และปาดผิวหน้าคอนกรีตให้เรียบ รวมทั้งทำความสะอาดบริเวณโคลนและแผ่นเหล็กรอง ดึงโคลนขึ้นตรงๆ โดยไม่หมุนหรือเอียง ยกโคลนให้พ้นระยะความสูง สามสิบ เซนติเมตร วางโคลนลงข้างๆ คอนกรีต และวัดค่ายุบตัวของคอนกรีต ระยะเวลาตั้งแต่คอนกรีตผสมเสร็จจนถึงจุดนี้ไม่ควรเกิน ห้า นาที ถ้าคอนกรีตมีการยุบแบบเฉือน ให้ทำการทดสอบซ้ำอีกครั้ง ถ้ายังเป็นอย่างเดิมอยู่ ให้ถือว่าคอนกรีตมีค่าการยึดเหนี่ยวในเนื้อคอนกรีตต่ำ